สวัสดีครับผมซีโอนะครับผมวันนี้ผม P P Pgamer YT Ch นะผมวันนี้ผมในเกม Sword Art Online Integral Factor นะครับผมนะถามว่ามีชื่อทำอะไรนะครับผมนะก็ก่อนที่เราจะไปทำนะครับผมนะสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้นะครับก็ คือผมอยากจะบอกว่าผมอาจจะขออภัยนะครับผมอาจจะเว้นช่วงนะครับไปไปนานพอสมควรเลยนะครับเกี่ยวกับการลงคลิปนะครับคือผมอาจจะไม่ลงคลิปเป็นเดือนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะต้องขออภัยนะครับผมอาจจะไม่ว่างหรือว่าด้วยเรื่องอะไรต่างๆนามากมายนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็ในเมื่อนะครับผมนะเราเว้นช่วงไปนานนะครับสังเกต Arcana Gem ผมจะครับท่านผู้ชม ถูกต้องแล้วครับไม่บั๊กนะครับผมมี Arcana Gem อยู่หมด แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า Arcana Gem นะครับผมนะซึ่งมีการสุ่มใหม่เข้าอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งการสุ่มนี้การันตีนะครับผมนะ One Hand Sword Skill นั่นเองแล้วผมอยากได้มากๆนะครับเป็น skill ของนี่ครับผมนะ Sky Boom Double Strike นะครับคือ skill ที่ผมอยากได้นี่คือ skill Sky Boom Double Strike นะครับหรือว่าเป็น skill นี้นั่นเองนะครับที่ผมอยากได้นะครับหรือว่าเป็น skill นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับของคุณอลิสนะครับผมนะมาดูว่าเราจะได้ skill อะไรนะครับเราจะสุ่มทั้งหมดสามรอบเลยนะครับผมนะไหนเราหายไปนานนะครับหายไปนานทีกลับมาทีเนี่ยต้องมีการสุ่มชดเชยใช่ไหมครับจัดไปเลยนะครับผมนะก็อาจจะมีพูดติดๆขัดๆหรือว่าอาจจะลืมบทพูดไปบ้างนี่ต้องขออภัยนะครับแบบไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์มามันก็นานพอสมควรนะนะครับผมนะโอเคมาเรามาสุ่มกันดีกว่าครับสิบเอ็ดออเดอร์แรก สองพันห้าร้อย Arcana Gem นะครับแบบไม่พูดทำเพลงอะไรเลยนะครับผมนะก็กดสุ่มไปเลยนะครับ โอเคครับดูเหมือนรีบแต่แท้จริงแล้วก็รีบนะครับไม่มีอะไรมากเอาไม่ใช่นะฮะ โอเคครับออเดอร์แรกรู้สึกจะเป็นมีดนะครับ มีดเข้ามาอย่างนี้เอาหนึ่งเอาสองเอาสามนะครับเนื่องจากวันนี้ออเดอร์ที่เราสุ่มจะค่อนข้างเยอะถ้าสมมุติอะไรสามดาวหรือสองดาวผมจะ skip ไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติอะไรมีแววสี่ดาวเนี่ย จะรอนะนะครับอืมก็คือการันตี one hand sword skill เนี่ยคือ skill ที่เขาการันตีให้เราเป็น skill ดาบนะครับท่านผู้ชมนะ เนาะเราจะใช้ skill ดาบสี่ดาวแน่นอนนะครับ โอเคครับ เหมือนเดิมครับสามดาวสองดาวจะกด skip นะครับอ่าโอเค อันนี้ประมาณออเดอร์ที่สี่นะครับจะเจออะไรเอ่ย เฮ้ยท่านผู้ชมครับโอ้ยผมเผลอกดข้ามครับปรากฏว่าเป็น skill ของคุณคิริโตะนั่นเองนะครับผมเราเป็น skill ดาบนะครับเป็น skill ดาบที่เท่จริงๆนะครับผม นั่นยังไม่การันตีนะถ้าการันตีใช่อะไรเอ่ย นี่ไม่ชัวร์นะครับโอ้ยผมผมรีบ skip ไปแล้วครับ หมายถึงว่าผมรีบ skip เกินไปนะครับผมอะไรมานั้นเนาะ ครั้งที่การันตีนะครับอยู่ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับผู้ชมนะ คือถ้าผมกดสามครั้งนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันจะมีอะไรขึ้นนะครับถ้าสมมติมีอะไรขึ้นแสดงว่าเนี่ยเป็นแบบมีโอกาสที่เขาจะอัพเกรด skill ให้เราขึ้นเป็นอีกดาวนะครับวันนี้อันตรายเนาะนะครับ ผมก็ไม่ได้ระวังนะฮะแบบเมื่อกี้นะครับแบบมีน้องยุยโผล่มานะครับก็แบบอุ้ย skill สี่ดาวแล้วเป็น skill ดาบด้วยนะครับเท่จริงๆนะครับผม ครั้งนี้หรือเปล่าสกิลดาบการันตีไม่ใช่นะครับ ครั้งต่อไปนั่นเองจะเป็นครั้งการันตีนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็จะเป็น ability นะฮะ มาครับการันตี ครั้งนี้เป็นสกิลอะไร ได้โปรดเถอะสกิลนั้นจงมา ข้านะ อยากได้สกิลสกิลนั้นนะ เพราะว่าข้าอยากได้ยังไงเล่า อย่า เออ สกิลของคุณคิริโตะครับ Royal Flush นะครับผมนะ โอ้โห เป็นสกิลดาบที่ มันเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแรงเป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็นี่สกิลนี้ที่ผมได้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสกิลดาบลมนะครับผมนะ Winner Margin คิริโตะคุงนั่นเองนะครับผมนะที่สำหรับครั้งแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเรามาครั้งเดียวไหมครับท่านผู้ชม เราไม่ได้มาครั้งเดียวนะครับ เรามาทั้งหมด สาม รอบ เพราะฉะนั้นเหลืออีก สอง รอบเลยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันดีกว่านะครับ รอบที่สองนะครับ เราได้ทั้งสกิลดาบหนึ่งมือมาสองสกิลเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงนะครับ เอางี้ดีกว่าเป็นกฎหมายนะครับ เราจะลุ้นแค่สกิลดาบ เออ ability อะไรพวกนี้เราข้ามไปเลยกันนะครับท่านผู้ชมนะมันจะคอนเซ็ปต์อยู่ที่ดาบนะฮะ โอเคอันที่สองไม่มีอะไรครับ อันที่สามครับ rapier ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ อันที่สี่ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ อันที่ห้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะไปรีวิวสกิลให้ถูกนะครับ อันที่หกอ่ะไม่มีอะไรเอาเงียบแล้วนะครับ อันที่เจ็ด อ่าไม่มีอะไรจริงด้วยนะครับ เอออันที่แปดเออทำไมอันนี้เงียบคุณผู้ชม ability โผล่เยอะมากนะครับ อันที่เก้านะครับ คือบางครั้งเราเราควรให้หมุนเองด้วยนะฮะ เหมือนมีสิ่งบางอย่างผิดพลาด ต่อไปครับอันที่สิบครับ การันตีว่าได้สกิลดาบแน่นอนนะฮะ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดผู้ผิดครับ โอเคครับ ผมอยากได้สกิลนั้นครับ จีโอนี้ดีไหมอ่ะ เอ่อออฟอร์เป้าหมายหมู่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 ดีไหมอ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์ครับ แต่การันตีไปก่อนว่าดีนั่นเองนะครับผมนะ โอเค อีกหนึ่งครั้งนะครับ คือสกิลที่ผมได้เนี่ย ผมได้เอ่อสกิลโหดๆมาแล้วแหละนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คืออยากได้ เตรียมภาคนะครับ โอเคประเดิมมาด้วยสกิลขวานครับ สกิลขวานกี่ดาวเอ่ยอ่าแสงแดงๆมา ประกันและการันตีว่าได้สามดาวนั่นเองนะครับผม ก็เสียงผมอาจจะดูแปลกไปนะครับ แต่ก็คือผมคนเดิมนะ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เลเปียนะครับ แต่ก็มีอะไรข้างหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ อาจจะบุคลิกนั่นเองนะครับผมนะ เลเปียกี่ดาวเอ่ยสิบดาวไหมเอาไม่มี มีแต่สองดาวนะครับผม โอ้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เอา skill ดาบ skill ดาบโผล่มาอย่างนี้มีอะไรสักสี่ทีไหมหนึ่งสองสามสี่ไปสี่ไปไหนๆก็ไหนเออจัดไปนะครับมาพูดมาดังคำที่เคยพูดไว้แล้วเอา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 ไม่มีอะไรขึ้นแตะปุ๊บเอาเรียบร้อยครับของ skill ของคุณอลิสแล้วเป็น skill burst ด้วยนะครับโอ้โหจะดีใจยังไงดีเนี่ย เนี่ยดีใจไม่ถูกนะฮะเออแต่ดีใจมากเลยนะเมื่อกี้ได้ skill ของคุณแล้วเป็น skill burst นะครับพูดอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวนี้ลิ้นพันกันค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคต่อไป skill โล่ครับอันที่ห้าออเดอร์ที่ห้าอ่า skill โล่ของเอโก้โอ้โหค่อนข้างจะเอ่อมีความ balance นะโอ้ skill ธนูครับ skill ธนูสี่ดาวหรือเปล่านะสี่ดาวโผล่แน่เลยเนี่ย skill ธนูมาอย่างนี้เนี่ยนะครับผมนะโอ้เรียบร้อยครับหมายถึงสี่ดาวเปล่าสามดาวนะครับ ก็ธรรมดาครับเราสุ่มแบบการันตีที่เป็น skill ดาบนะฮะก็ควรจะเป็นดาบดาบสี่ดาวโผล่นะครับเนาะ โอเคครับต่อไปเป็น skill มีดครับ skill มีด skill มีดเป็นยังไงเอ่ยอ่ะเป้งไปหนึ่งทีอ่ะเป้งไปสองทีอ้าวสามทีตามลำดับนะครับ น้องยุยมาไหมน้องยุยมาไหมอัพเป็นสีดาวไหมอ่าไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเป็นสุ่มการันตีดาบนั่นเองเนาะ โอเคครับต่อไปเป็นขวานนะฮะ มาดูกันว่าขวานนี้จะได้กี่ดาวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวเรียบร้อยสี่ทีนะครับเอาไม่ใช่ครับสี่ลบสาม สี่ลบหนึ่งนะครับก็ได้สามนั่นเองนะครับสี่ลบสามบวกสองก็ได้สามเหมือนเดิมนะครับผมนะเออ พูดอะไรของผมเนี่ย <laughs> งงนะฮะมันงงเองเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ดูรวมๆแล้วก็เป็นการสุ่มที่มันค่อนข้างตื่นเต้นนะฮะมีหลายๆ skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็อุ้ยใช้ได้เยอะเลยนะครับ skill เนี่ย นะฮะเยอะจะใช้ไม่ไม่รู้ใช้ไงแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดู skill ค้อนครับ มา มา มาเอายัง เนาะนะครับ อันนี้เป็น skill ปกติธาตุไฟแต่ว่ามี rust ด้วยนะฮะ เขาบอกว่าให้แนะนำให้เป็น skill in break gang amount นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะนะฮะ อืมไฟ element damage เหมือนแบบเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟนะครับ อันนี้ค่อนข้างดี combo กับ burst ได้นะครับ แล้วก็สุดท้าย นะฮะ อันนี้บวกพลังโจมตีธาตุน้ำนะครับผมนะ Frostbite นะครับทำให้ตัวติดสถานะ Frostbite นั่นเอง รับมาหมดเลยนะครับเนาะ เออผมมี skill ธาตุดินพอที่จะเปิดไหมครับ คือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าผมอาจจะนะครับ อาจจะใช้ skill burst ร่วมกันได้ถึงสาม skill เลยนะครับ อันนี้ต้องลองไปศึกษา combo กันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเอามาแชร์แชร์กันนะครับ เอ่อ แต่มันก็จะลด damage ลงไปอีกแหละนะครับ นี่นี่ skill burst ธาตุดิน มาดูเงื่อนไขครับ ซึ่งทำไมอันนี้ไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้เหรอ burst สามารถติดได้สองสูงสุดสอง skill หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นไปได้เนาะ นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นลองเปลี่ยนเป็น skill ธาตุดินดูนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยมี skill ธาตุดินเลยนะ อ่าแต่ skill นี้ได้อยู่เนาะ อ๋อฟอล หืม ทำไมผมใส่ไม่ได้เอ่ย อ๋อลืมไปครับ เรายังไม่ได้ปลดล็อกนั่นเองนะครับ skill burst เนาะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราอัพเลยดีกว่าครับ อัพให้ผู้ชมดูตอนนี้เลยนะครับ ว่าเราจะมีการอัพแบบจริงๆจังๆเนาะนะฮะเออโอ้โหมีหนึ่งพันกว่าใบ ไหนๆก็ไหนแล้ว อัพเลยครับท่านผู้ชม ก็เราจะใช้ skill burst ก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ สุ่มก็แป๊บเดียวครับ แต่ว่าที่เหลือก็คืออัพแล้วก็รายละเอียดต่างๆนานาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็ผมลงคลิปน้อยไปจริงๆนะครับ ช่วงนี้นะเออผมรู้สึกว่าลงคลิปน้อยจริงๆนะผมขออภัยนะครับท่านผู้ชมนี่ขออภัยจริงๆนะครับคือผมติดงานหลายๆเรื่องนะครับผมนะก็เลยอาจจะได้ลงคลิปช้าแล้วก็ไม่ได้ลงเลยนะครับผมนะมาเป็นเดือนนะครับนี่ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ก็มาลงชดเชยการสุ่มให้เนาะนะครับ Arcana Gem ผมค่อนข้างมีเยอะเลยเนื่องจากผมไม่ได้ login มานานแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปมายาวอะครับก็เลยแบบ นะก็เลยต้องมาลงคลิปนั่นเองนะฮะ อ่าอันนี้เป็น Awakening นะฮะ อืม Transformation เดี๋ยวผม Transformation ก่อนนะครับเป็นรูปแปดสิบนะครับ ปึ๊บโอเค Enchantment เดี๋ยวตอนนี้ Enchant แค่ skill burst ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยว skill อื่นๆเก็บไว้ทีหลังนะครับ ก็ส่วนมากรายละเอียดการใช้ skill burst ที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือเราต้องทำให้ skill ของตัวละครเนี่ย ไม่ใช่ skill ดิเลเวลของตัวละครเนี่ยถึงเลเวลเลเวลเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เออเอาเป็นว่าถึงสักคู่หนึ่งนะฮะ จะนี่ปลดล็อกแล้วนะฮะ ถึงเลเวลเท่าไหร่เอ่ย ถึงเลเวลอ่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะนะครับ แต่มันจะมีถึงช่วงเลเวลที่บอกนะครับ มาดูกันว่าเราสามารถที่จะเอ่อใช้ skill burst ควบกันได้กี่ skill นะครับ ตอนนี้เอามาดูสิ ก็ถ้ามีเอ่อ skill นี้ใช่ไหมครับ มันต้องใช้ skill ดินก่อน ดินซึ่งมันจะไม่มีทางที่ดินเนี่ยจะไปควบกับมืดแล้วก็ควบกับฟันได้ เพราะฉะนั้นนะครับ คือมันต้องเป็น skill burst ทางเลือกนะครับ อันนี้คือเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาฟันดินหรือว่าเอาฟันมืดนะครับ
これからどうする？
ฟันมืดนี่หมายความว่ายังไงนะครับ คือการฟันธาตุฟันแล้วก็มีธาตุความมืดด้วยนะครับ หรือว่าจะเอาธาตุฟันแล้วก็ธาตุดินนั่นเองนะครับผมนะอันนี้เลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลยนะ แต่ก็คือมัน มันก็ใช้ได้อะหรือว่าผมหาตัวเชื่อมตัวอื่นดีนะครับ ฟันตัวนี้แล้วก็ก็ไม่ได้อีกนะครับผมนะ แต่ด้านบนสี่ step ด้านล่างสาม step นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ อ่ะใช้ skill ดิน pure ๆนี้ไปอันแรกนะครับ ใช้ปุ๊บ แล้วก็ฟันกับความมืด อันด้านบนด้านล่างจะเก็บ stack นะครับ จะเก็บ stack ใหม่เหมือนเดิม บนล่างเก็บ stack ใหม่ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ไฟกับฟัน บนล่างได้ stack แล้วก็ไฟกับฟันบนล่างได้ stack
これからどうする？
ฮะ เอ้ย งั้นเราก็ต้องเลือกนะครับ ว่าจะเอาไฟหรือน้ำนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นตอนสุดท้ายมันจะพลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องต้องจัดลำดับดีๆ แม้ก็ต้องศึกษามาดีๆนะนะครับ เกี่ยวกับ skill นี้นะครับ คือถ้าจะจัดลำดับนี่มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ ในการประยุกต์ใช้นะครับสาม skill นี้คือมันมัน skill burst ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราจะเอามาผนวกนะ แต่ถ้าสมมุติใช้รัวๆได้ก็โอ้โหสุดยอดนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มัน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 ก็สุ่มอะไรได้คุ้มหลายๆอย่างอยู่นะครับผมนะ skill คุณคิโตะคุงเอยหรืออะไรต่างๆนานาที่เราได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ดีๆทั้งนั้นนะครับผมนะนี่ skill คุณคิโตะคุง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็อยากจะกล่าวขออภัยนะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมนะนี่ขออภัยจริงๆนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะนะครับผมผมกลับมาอีกครั้ง ผมก็กลับอีกแล้วครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับอาจจะพูดติดขัดๆไปนี้ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากไม่ได้แตะ YouTube มานานนะครับแล้วก็เสียงอาจจะพากย์ไม่เก่งเหมือนแต่ก่อนนี่ต้องขออภัยนะที่ผมพูดขออภัยกี่รอบเนี่ยนะครับเริ่มง่วงๆแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะไป ควรอย่าเพิ่งนอนนะฮะทำงานก่อนประมาณนั้นนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปบ๊ายบาย